อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Gears of War 4 นะครับ เอาละตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เขื่อนโทเลนนะครับโรงไฟฟ้าของคอกที่ถูกทิ้งร้างนะ เป็นเวลา 3:46 น.นั่นเอง ป่ะ
You won't be able to see the burial site from here. It's on the other side of the dam. Come on.
โอเคเดี๋ยวเราจะต้องไป ที่เขื่อน
So, who are the four guys on top of that thing?
นะ ไอ้เคสเขาก็ถามว่าไอ้สี่คนที่อยู่
No one.
บนยอดนั้นเป็น
They represent the four sources of energy: water, air, solar, and gas.
ใครกัน เดลเขาก็ตอบไปว่ามัน ไม่มีนะ
No emulsion?
มันคือตัวแทนของแหล่งพลังงานนะครับ
The dam was built pre-emulsion.
เป็นน้ำอากาศ
Oh, wow, it's that old.
พลังแสงแล้วก็
There's hardly anything left that's that old.
แก๊ส
There are still a few things.
เคสเขาก็ถาม ต่อนะว่าแล้ว Imulsion ล่ะมาคัสตอบไปว่าไอ้เขื่อนนี้มันถูกสร้างก่อนที่จะเจอมันนะ คนเนี้ยโอ้โห เนี่ยนะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปทางนี้นะครับ ดูเหมือนว่าที่มันค่อนข้างร้างเลยนะ เป็นที่รกร้าง เฮ้ศพใคร มีศพด้วย
Look at this. Still got his cog tag.
เหมือนพบไอ้สร้อยคอของคอกนะ
Wonder if his family ever found out what happened to him.
น่าจะเป็น ทหารของหน่วย
You know we can't exactly drop that off in New Ephyra.
คอกนั่นเอง
I know, but it's better than leaving it out here.
โอเคไปกันต่อ มันเป็น collectible นะ
You know, a while back, I looked up how many locust burial sites there actually were, and I got a big old classified.
There were dozens of them, maybe even hundreds.
They can't all be infested, right?
Well, we're gonna find out, one way or another.
อ๋อ ลงมาทางด้านนี้นะ โอเค แล้วก็เดินตามต่อไปเรื่อยๆนะ โอ้โห พายุ <laughs> โอ้ พายุ
All right. That service tower will get us to the dam.
โอเคตอนนี้เจอหอซ่อมบำรุงที่จะพาไป ยังเขื่อนนะ
Wind flare coming in fast.
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรีบไปก่อนที่พายุจะมานะ
We gotta move!
โอเค ไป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 
How much time do we have before that thing hits?
Not much.
โอเค มีเวลาไม่ค่อยมากนะ มา
Swarm!
Take him out before the wind flare hits!
We don't have time for this! Yes!
มาหัวแตก <laughs> โบท็อกครับนี่ บริการลบริ้วรอยบนใบหน้า โอเคหมดหรือยัง
Shit, I'm out.
โอ้ยระเบิดไม่มี <laughs> หมด ถอยก่อนถอยก่อน
Got it.
เอา headshot เอา headshot อุ้ย
Killed another one.
เอา headshot Headshot หน้าแหก
Oh, yeah. Got a drone. Dead.
มา อืม
Sweet.
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โบท็อกไปไหนวะ
Got him too.
เอ้ยโอ้โหชูวี่มาเอ้ยเนี่ยเลื่อยเลยกัน เอ้ย ไอเด็กหัวจู
Brains is wasted on you. Drone down!
Move it! Down to the riverbed!
โอ้ยโอ้โหไปยิงปุ๊บมันโผล่มาเลยนะไอเด็กหัวจูอะ
Can always use more.
โอ้ยเพราะฉะนั้นก็ระวังให้ดีแล้วกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวหาระเบิดก่อนมีระเบิดปะวะ อ๋อมีบูมช็อตนะเจอแล้วระเบิด
Nice. Huh.
โอเคไปไปไปลุยกันต่อ <coughs> โอ้โหลม เอ้ย ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน
Too late!
ทันใด
Wind flare's here! Push the tower! We can take shelter there!
<laughs> อืม อืมโอ้ยลมตวาดครับ
Swarm! Up ahead!
โอเคมันมีแผ่นไม้นะครับ นี่เรายิงนี้ ตูมตูมอุ้ย หลบให้ดี หลบหลบ
Red flare's getting worse! We gotta keep going! Fight through them!
โอเค ต้องไปกันต่อนะ เอ้ย ฝ่าพายุไปได้ โอ้ย โอ้ย ลม โอ้โห ลมพายุกระโชก กระโชกโหกฮาก <laughs> รุนแรงเหลือเกิน
Take out their cover!
อ้าว โอ
Oh, that worked!
้ อ้าว นี่แน่
They left a mess.
ยิงแผ่นไม้นะครับ มันจะทำให้เราฝ่าด่านได้ง่ายขึ้น <coughs>
This will come in handy.
เดี๋ยวมีบัสคิวนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย โดนมันเลี้ยวอะ อ๋อ แรงลมนั่นเอง โอ้โห เอาทิ้งเออ <laughs> มันใช้ไม่ได้หรอก
Catch!
เอาเมาเชอร์มา
I know.
เออ มาหัวแตก มา
I gotta learn to count my shots. Wreck one drone.
มาเสร็จ
Tower's just up ahead! Don't stop!
โอเคไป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  เก็บกระสุนก่อนเออเฮอ
Good.
โอเค เดี๋ยวยกไอ้
Can someone help me with this?
ขอนไม้อันนี้ออกไปก่อนนะ
Whoa!
เอ้ ยอุ้ยแย่แล้ว
Stormwall's here!
อุ้ย ฟ้าผ่าสตอมวอร์
Oh, shit!
เอ้
Don't let him touch you!
ย ใหญ่โดนนะ
Time to move!
เอ้ย โอเค โอเคค่อย
Keep going!
ค่อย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 
Almost there!
โอ้ย โอ้ย โอเค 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 ไป ไป ไป
Everyone, come on! Get inside!
โอเคเข้าไปข้างใน อุ้ย อุ้ย หอคอยถล่ม โดนฟ้าผ่านะ ไม่เหลือ <laughs> เข้าไม่ได้นะครับ หอคอยถล่มเพราะโดน ฟ้าผ่าไปแล้วนะ
Everyone all right?
Yeah, I think so.
โอเค
Stormwall passed,
ตอนนี้ พายุสงบแล้วนะแต่พอดี
but we just lost our way up.
มันไปต่อ
There's another service tower up ahead.
ไม่ได้แล้วเพราะว่ามัน
Follow me.
ถล่มนะ เอมาคัสเขาบอ กว่า
So, is it just me, or does it feel like this entire planet is trying to kill us?
ยังมีหอซ่อม บำรุงอยู่ข้างหน้าอีกนะ เดี๋ยวให้ ตามไปนั่นเอง
Definitely not just you.
Last I heard, the COG was blaming the bad weather on holes in the planetary crust.
ไม่แน่ใจว่า ลม
Before that, it was sunspots, then atmospheric distortion.
ไม่แน่ใจว่า ท้องฟ้าแปรปรวนนะมันเกิด จากอะไรกันแน่นะ
Who the hell knows?
<coughs> โอเค ไป เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะ
Well, look at that. One of Jin's birds went down.
โอ้โหม
Maybe they're salvage.
ีอาวุธยุทโธปกรณ์ของพวกของพวกหน่วยคอกด้วยนะ มี-2 โอเวอร์คิว <laughs>
We got more swarm!
โอ้ย มาละเอาโอ้โหนี่ ธนูวัตทอก ปั่นให้แข็ง นี่เนี่ย ปั่นให้แข็ง
Oh, yeah.
ใช้มากๆฟ้าเหลืองได้นะครับ
Got a drone! Who's next? Die! Frag out! Got it. Okay, we're clear. Let's get inside that tower.
โอเค น่าจะเคลียร์แล้ว
Main gate's at the top.
ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในหอคอยกัน มีอะไรมั้ง มีบูมช็อต ระเบิดมา
Ooh, mine.
นั่นแหละ กระสุนแลนเซอร์ โอ้ เอาเมาเชอร์มาดีกว่า มา
This will do.
โอเค ตรงนี้ไม่มีโอเค เข้าข้างในนี้นะครับ
Can't do this alone.
เอาเฮ้ย ทิ้งเลยอะเอาเมาเชอร์ไปแล้วอ่ะ <laughs> อดอ่ะ เอาเมาเชอร์มา
So, Marcus, it seems like you've been here before.
A long time ago. Official COG business, you could say.
คือมาคัสเขาก็เคยมาที่นี่เมื่อ นานมาแล้วนะ
That doesn't sound like fun.
ช่วงที่ไปทำภารกิจนั่นเอง
It wasn't.
ก็น่าจะรู้จักเส้นทางแถวนี้อย่างดีนะ ที
Okay, this might be a problem.
God damn it.
This whole place is infested.
Then we clear it out!
เอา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 โอ้ขาด
Come here, I gotta tell you something.
Frag out!
Got a drone!
More of them incoming!
โอ้มีโดรนมาอีก แล้ว
Look out! Sniper!
โอ้มี sniper ด้วยอ่ะเข้าไป
Oh, yeah. Fire in the hole!
อ่ะระเบิดป้ายนั่นแหละ
Take that. I'm down.
อุ้ยเอาโหยโอ้โหปาระเบิดแม่นเว้ย อ้อยเดี๋ยวช่วยหน่อยเด้อ
Thanks. Need that. Yeah.
โอ้ย
One dead drone.
มาหัวแตก
Has to happen.
หัวแตก
Got it.
โอเคยังมีเหลืออยู่อีกนะ
I can't let him go to waste.
เอ้ยโอ้ย sniper นี่ว่ะ เดี๋ยว Headshot
Main gate's sealed.
But we can open it in that security station.
ตอนนี้ประตู หลักมันถูกปิดไว้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะต้องหา <coughs> ทางเปิดประตูนี้ให้ได้นะ โอเค ขึ้นไปด้านบน มี boom shot ด้วยนะเนี่ย โอ้ มี long shot โอเค ตรงนี้มีอะไรเปล่า ไม่มีนะ โอเค สับคันโยก
I got it.
Let's get inside.
โอเค ไป เข้าไปข้างในนะครับ เก็บ <coughs> เก็บกระสุนอ่ะ
Good.
<coughs>
Wow. I bet no one's even been in here since the war.
โอ้ย
Not even to recover the bodies?
โอ้ย
After the war, we weren't thinking about the dead. We were dealing with the living.
โอ้โหซาก อันนี้เป็นซาก
Come on,
สมัยช่วงสงครามนะเนี่ย
this way.
ไม่มีใครจัดการอะไรเลยนะ โอ เค ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ลงมาทางด้านนี้นะ แล้วก็ อันนี้ก็มีระเบิดอยู่ด้วย โอเค เดี๋ยวดูทางด้านนี้ กระสุน โอ้ มีบูมช็อต มีระเบิดมือ โอเค เดี๋ยว เปลี่ยนอ๋อ
Oh, look what I found.
เปลี่ยนเป็นบูมช็อต ไปเข้าไปข้างในนะครับ เอ้ย
Oh, no. What the hell is that?
ระเบิดปะอ่ะ
Whatever it is, put it back in its hole!
Fire in the hole!
นี่แน่ระเบิดไป นี่แน่ระเบิดไป
Nope, no.
เอ้ยโอเคโอเคเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
You gotta wait till it's open.
เก็บระเบิด
Look what I found.
โอ้ย
There we go.
นี่แหละ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เอ้ยโอ้โหกำลังมาแล้วกำลังมา โอ้ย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  เออนั่นแหละบึ้มเออเรียบร้อย
All right, big guy's down.
Big? That thing was like a walking aircraft carrier.
โอเคตอนนี้ตัวใหญ่ก็พังไปแล้วนะ
Yeah,
ตายไปแล้วนะ เออ
let's go. So that's where we're going, huh?
Hope it has an elevator.
Hey, Marcus, you coming?
อืมเออมาอยู่ๆมาคัสก็มีอาการแปลกๆนะอืม
When you were here with the cog,
เคสถามว่าตอนที่มาที่เนี่ย
what happened?
กับ หน่วยคอกนะมัน
This dam powered the last of the COG's factories.
เกิดอะไรขึ้น มาคัสเขาตอบไปเขื่อนนี้ ผลิต
We got here right before it fell.
ไฟฟ้า ให้โรงงานคอกเป็นแห่งสุดท้ายนะ
Exfiltration mission.
เขามาถึงที่นี่ก่อนที่มัน จะพัง
A few dozen gears were trapped inside.
มันเป็นภารกิจ
So,
กู้ภัยนะครับ
how'd you get him out?
มีทหารจำนวนหนึ่งติดอยู่ข้างในนะแต่มาคัสก็ไม่ได้ช่วยทหารออกมานะครับ โอเคเดี๋ยวเราหาทางไปกันต่อนะ โอเคขึ้นบันไดไปนะ
Man, this dam's taking a beating from all these wind flares.
ไอ้เขื่อนนี้มันยังทำงานอยู่ เพราะใช้พลังงานลมนั่นเองนะ
All right, let's find the maintenance elevator. Should be the quickest way to the top.
เป็นการใช้กังหั นลมนะในการ
Sounds like you know your way around.
ผลิตกระแสไฟนะครับ
Outsiders live off their batteries. I've raided my share of cog power plants.
ไอ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาลิฟต์ซ่อมบำรุงนะจะทำให้ขึ้นไป ถึงข้างบนได้ไวขึ้นนั่นเอง ไอ้ที่เคสดูว่าข้างในมันเป็นอะไรก็เพราะว่าไอ้กลุ่ม outsider ที่เคสอยู่นะครับ ใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยการขโมยแบตเตอรี่จากโรงงานของคอกนั่นเอง โอ้โหแล้วก็ <laughs> เออ เต็มเลย โอเคตรงนี้มีอะไรเปล่ากระสุนนะ อ๋อโอเคเจอลิฟต์แล้ว
There's the elevator.
เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรหรือเปล่า
Surprise, surprise. No power.
ลิฟต์ไม่ทำงานนะเนี่ย
Well, if we can charge the main circuit, the auxiliary power should kick in. All we need is a working turbine
เดี๋ยวเราจะต้อง ไปทำให้กังหันหมุนอีก
and a way to spin it.
ครั้งนะ
Maybe the last one still works?
เพื่อที่จะได้ไฟฟ้า กลับคืนมา
Well, the dam's dry, but maybe the wind could spin it.
นั่นเอง
Then let's go.
โอเคเดี๋ยวเราไปหา น่าจะตรงนี้นะมั้งเนี่ยใช่ปะวะ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะ ทีบ <laughs> ขยันทีมแล้วกันเปิดดีๆเป็นไม่เป็นกันเลย
There's our turbine. But it's locked in place.
โอเคดูเหมือนว่า
Yeah, it's probably disabled.
กังหันมัน ไม่ทำงานนะเนี่ย มันทำงานอยู่ข้างเดียวนะ เดี๋ยวดูซิว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
Ah, great. The guys, the swarm's gunked up the works.
We gotta get rid of that shit.
โอเคเดี๋ยวเรายิงเมือกนะ
Ah, wind's got it. Now we're in business.
Let's head back to that elevator.
โอเคปะตอนนี้ก็กังหันกลับมาทำงานแล้วนะ
Damn it! Juvie!
อะไรเราหุบปากเลยไอเด็กหัวจู เอ้ยพวกโดรนมานี่วะ ปะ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 เข้าไป
Oh, goodbye!
โอเคเคลียร์แล้วมั้ง
Ah, good. Ammo.
ปะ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 เดี๋ยวเรากลับไปที่ลิฟต์นะ
Ah, shit! They're everywhere!
เอ้ยเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
Here you go.
Beautiful thing!
Got a drone!
โอ้ย คุณพี่ไม่หาที่หลบแล้วยืนทำไมตรงเนี้ย โอ้ย
That's how it's done.
โอ้โห ทำไมเกาะมันหนาขนาดนี้วะ
And you're out! All right, we're clear.
โอเค
Oh, I hate these guys.
น่าจะเคลียร์แล้วแหละ
Heads up, pouncers!
โอ้ Pouncer มาเว้ย โอ้ยโอ้ย อุ้ย โอ้ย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  นี่แน่ระเบิดเลยลั่นโอ้ โอ้ย ไม่แน่บึ้มไปเลยโอ้โหอ้าว โอ้ย เออ นี่แน่ เอาตูมไปเลยจบ
That's it. They're down.
Now to find out if the elevator works.
โอเค
Ah, good. Ammo.
มาไปกันต่อ กระสุนกระสุน โอเคเดี๋ยวเรากดคันโยกดูนะ
Oh, you're killing me. The elevator still doesn't have power.
ลิฟต์ก็ ยังไม่ทำงานนะครับ
The old circuits probably couldn't handle the power surge.
อาจจะต้อง รีเซ็ตพลังงาน ใหม่นะ
They need to be reset.
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะแยกกันนะครับ
And that means splitting up.
มันจะมีทางเลือกอยู่2ทางนะก็
Generators or operations deck?
คือ ทางซ้ายเนี่ยเป็นเครื่องกำเนิด
Which one do you want?
ไฟฟ้านะ
Your call, James.
ทางขวาจะเป็นดาดฟ้าปฏิบัติการนั่นเอง จะไปทางไหนดีนะครับขวาร้ายซ้ายดี อ่ะเอาไป ทางซ้ายแล้วกัน
Okay, Del, Kate, you take the operations deck. We'll deal with the generators.
อ่ะโอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ